สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ การงานค่อนข้างดีค่ะ คนที่เป็นเซลล์เป็นพนักงานขาย ยอดขายจะรุ่งพุ่งแรงมากนะคะ ส่วนคนที่ทำงานค้าขาย มีกิจการส่วนตัว ถือว่ายอดเยี่ยมไม่แพ้กันค่ะ ได้เงินได้กำไรดีค่ะ ส่วนคนทำงานออฟฟิศ บรรยากาศการทำงานก็ดีนะคะ ทำงานอย่างสบายใจ คนทำงานราชการ รัฐวิสาหกิจ มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ช่วงเวลานี้ถือเป็นช่วงที่ดีที่สุดในเรื่องของงานนะคะ ขอให้คุณลุยเต็มที่ เพราะดวงกำลังเปิดอยู่ในช่วงขาขึ้น เมื่อดวงดีแล้ว ก็ขอให้เร่งสร้างการกระทำที่ดี ขยัน มุ่งมั่น อัปเดตตัวเองให้ทันสมัยอยู่เสมอ แล้วการงานที่ดีจะหนุนให้ชีวิตของคุณมีความมั่นคงก้าวหน้าแน่นอนค่ะ การเงิน การเงินเข้าซ้ายออกขวาเลยค่ะ อาจจะเป็นในเรื่องของการหมุนเงิน คุณเองอาจจะกำลังมีความคิดอยากที่จะลงทุนอะไรบางอย่าง เช่น ลงทุนในเรื่องของการซื้อทรัพย์สิน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ หรือกำลังจะต้องตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง หรือเลือกที่จะหาช่องทางการเงินเพิ่มเติม แต่คุณก็จะสามารถควบคุมจัดการให้ผ่านพ้นไปได้นะคะ เรื่องของความรักสำหรับคนโสด มีโอกาสที่จะได้เจอใครบางคน ที่อายุค่อนข้างห่างจากเรา เราจะได้เจอกันครั้งนี้ ก็อาจจะมีความไม่พร้อมกันอยู่ อาจจะมีปัจจัยหลายๆอย่าง ที่ยังไม่เอื้ออำนวยเท่าที่ควร เพราะฉะนั้นก็ให้คุยๆกันไปก่อนค่ะ อย่าเพิ่งรีบร้อนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักสำหรับคนมีคู่ ดูแล take care กันดีนะคะ ถ้ามีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่เจ็บป่วยไข้ไม่สบาย อีกฝ่ายหนึ่งก็พร้อมที่จะดูแลและอยู่เคียงข้าง มีความสามัคคีกันถ้อยทีถ้อยอาศัยกันค่ะ ถือว่าค่อนข้างดีเลยค่ะ สุขภาพ ระวังในเรื่องของการพักผ่อนไม่เพียงพอ เช่นนอนไม่เป็นเวลา ตื่นไม่เป็นเวลา อีกอย่างหนึ่งก็ระวังในเรื่องของการเจ็บข้อไม้ข้อมือด้วยนะคะ ในเรื่องของโชคลาภมีพอสมควรนะคะ ไพ่แนะนำให้ไปไหว้ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือ พยายามไหว้พระสวดมนต์อยู่เป็นประจำนะคะ หรือหาโอกาสไปปฏิบัติธรรมตามคอร์สต่างๆนะคะ และลองเสี่ยงเซียมซีดูไหว้พระขอพรดูนะคะ แล้วสามารถนำเลขนั้นนะคะ มาเสี่ยงโชคได้ ส่วนเลขนำโชคของคุณก็คือเลขสาม